สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ ฮอนด้า สกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกจะพาทุกท่านมาพบกับตัว Click หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ หลายท่านถามว่าเอ่อสองรุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แล้วก็รุ่นไหนคุ้มกว่ากัน วันนี้เซลล์พี่นกจะเอาข้อมูลเปรียบเทียบให้ประกอบการตัดสินใจกันนะคะ คือถ้าโดยส่วนตัวของเซลล์พี่นกเองนะคะ มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ อ่า อี เอส พี Plus สี่ วาล์วเหมือนกันแล้วเนี่ย ในส่วนของ Click หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ PCX เนี่ย มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเฟรม ในเรื่องของตัวแฟริ่งนะคะ รูปทรงดีไซน์ แตกต่างกันเกือบทุกจุด แต่ว่าอันนี้ก็เปรียบเทียบประกอบการตัดสินใจละกันนะคะ ขอเริ่มต้นจากในส่วนของการผลิตและก็วางจำหน่าย เอ่อ เริ่มจากตัว Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ที่ผลิตและก็วางจำหน่ายอยู่ทาง Honda เนี่ย ผลิตออกมาเป็น สอง Type ด้วยกัน ก็คือ เอ บี เอส Type ซึ่งคันที่จอดอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็คือตัว เอ บี เอส Type ผลิตออกมาด้วยกัน สอง สี คือสีดำคันตรงหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีขาว ซึ่ง อ่า เซลล์พี่นก insert ให้ดู อ่า คือคันนี้เลย เป็น อ่า ผลิตแค่ สอง สีในรุ่น เอ บี เอส โดยจะมีความแตกต่างก็คือเรื่องระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นก้านแม็กสีทอง ส่วนตัว standard ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม สี อ่ะ เซลล์พี่นก insert รูปให้ดูนะคะ ก็มีสีดำ สีขาว แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งสีก็คือสีแดงนะคะ อันนี้คือในส่วนของรุ่น standard เอ่อ แล้วก็มี Special Type นะคะ เป็นสีดำ มาพร้อมชุดแต่ง เอช ทู ซี อีก สาม ชิ้นเนาะ ก็คือคันที่จอดอยู่ตรงหน้า อ่า เซลล์พี่นกนี่แหละ โดยที่ชุดแต่งก็จะมีในส่วนของ อ่ะ ครอบ ครอบด้านหน้าตัวนี้นะคะ ของ เอช ทู ซี หนึ่ง ชิ้น แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวตุ้มปลายแฮนด์นะคะ อีกสองฝั่ง แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น อ่า ที่พักเท้าของ เอช ทู ซี นะคะ ให้มา หน้าตาของเขาก็จะเหมือนกับตัวที่เป็น Click หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส สีดำนั่นเอง อ่ะ คราวนี้ในส่วนของ PCX นะคะ PCX มีทั้งหมดกี่สีกี่รุ่น PCX รุ่นหลักๆนะคะ ก็ผลิตออกมาด้วยกัน อ่า สอง Type ก็คือ Type ที่เป็น เอ บี เอส แล้วก็ Type ที่เป็นตัว Standard นะคะ ซึ่งตัวที่ อ่า จอดโชว์ตรงนี้นะคะ ที่เซลล์พี่นกเอามาให้ดูวันนี้ เป็นตัว Special Type เป็นสี Special นะคะ คือสีดำแดง เนาะตัวนี้ผลิตออกมาไม่เยอะ ราคาจะสูงกว่าตัวที่เป็น พี ซี เอ็กซ์ ABS ธรรมดา แต่เนื่องจากว่าที่ร้านของเซลพินกนะคะ ตอนนี้ ABS คือหมดเกลี้ยงเลยอ่าแล้วมีตัวนี้เพิ่งเข้ามาเป็นรถของลูกค้านะคะ จะมีการส่งมอบภายในวันนี้นะคะ แต่ว่าขอยืมลูกค้ามาเปรียบเทียบให้ดูคู่กับคลิกก่อนอ่ะงั้นเดี๋ยวมาไล่กันนะคะว่า PCX เนาะที่ผลิตแล้วก็วางจำหน่ายก็จะมีตัวที่เป็น ABS Type หลักๆนะคะ ที่ราคาเท่ากันก็จะมีด้วยกัน สอง สี คือสีเทาและก็สีแดง ส่วนตัวที่เป็นรุ่น standard นะคะ เดี๋ยวเซลล์พี่นกขึ้นสีให้ดูมี สาม สีด้วยกัน นั่นก็คือสีน้ำเงิน สีดำ และก็สีขาวนั่นเองค่ะโดยสรุปเนาะโดยภาพรวม ก็เท่ากับว่าทั้งในส่วนของตัวคลิกและก็ในส่วนของ PCX ผลิตออกมาวางจำหน่ายเนี่ยมีด้วยกัน สอง type ก็คือตัว ABS แล้วก็ตัว Standard สีไหนถูกใจดีไซน์ตัวไหนถูกตานะคะ อันนี้บอกเลยว่ามันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะสามารถเลือกได้ว่าชอบแบบไหนนะคะ ถึงแม้ว่าในส่วนของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus เหมือนกัน สี่ วาล์วนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกัน แต่ว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของเฟรมตัวถังรถ ซึ่งในส่วนของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมตัวถังของเขานะคะ จะเป็นเฟรมรูปแบบใหม่คือพี่นกเรียกว่า e-safe frame นะคะ ซึ่งเป็นเฟรมที่เขาเคลมว่าน้ำหนักเบากว่าเดิมนะคะ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้ถ้าชื่อเต็มๆของ e-safe ที่พี่นกเรียกก็คือ Enhanced นะคะ Smart Architecture Frame นะคะ ซึ่งเขาขึ้นชื่อในเรื่องของที่เคลมว่าน้ำหนักเบาทำให้ทรงตัวรถได้ง่าย ส่วนตัว PCX นะคะ เฟรมของเขาจะเป็นแบบ Underbow เฟรมที่แตกต่างกัน ก็ส่งผลให้ในเรื่องของ fairing แตกต่างกันด้วย ดีไซน์ของตัวรถก็จะแตกต่างกัน ในส่วนของมิติตัวรถนะคะความยาว ความกว้าง ความสูงที่เราเห็นใกล้สุดตัวนี้ก็คือคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ความยาวของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรนะคะ ในส่วนของตัว PCX จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งจะเห็นว่าในส่วนของ PCX เนาะจะมีความยาวมากกว่า เอ่อ ยาวกว่าถึง หก มิลลิเมตรด้วยกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความกว้างของตัวรถของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า ส่วนตัว PCX จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตรนะคะ กว้างกว่าถึง สี่สิบเจ็ด มิล ในเรื่องของความสูงนะคะ นี่ให้ดูในส่วนของความสูง ความสูงของตัวรถนะคะ คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะสูงอยู่ที่ หนึ่งพันกับแปดสิบแปด มิลลิเมตรนะคะ ในส่วนของตัว PCX ความสูงของตัวรถ นี่ อันนี้ให้ดู ความสูงของตัวรถของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตรนะคะ สูงกว่าคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรด้วยกันเลย มาในส่วนของความสูงจากพื้นนะคะถึงตัวตัวรถเนี่ยในส่วนของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ ความสูงจากพื้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิล นี่อันนี้ในส่วนของตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ความสูงจากพื้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มิล จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสูงจากพื้นเนี่ยของ PCX นะคะจะน้อยกว่าของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ สี่ มิลด้วยกัน คราวนี้มาในส่วนของความสูงของเบาะนะคะ ความสูงของเบาะอของตัวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตรนะคะ ในส่วนของตัว PCX นี่ให้ดูความสูงของเบาะ อันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตรด้วยกันนะคะ ซึ่งความสูงของเบาะระหว่าง PCX กับ Click หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ปรากฏว่าของ PCX นะคะจะสูงน้อยกว่านะคะน้อยกว่าของคลิกอยู่ที่ สิบสี่ มิลลิเมตรด้วยกัน ทำให้ในเรื่องของการขับขี่นะคะ อของคนที่แบบ ตัวเล็กหน่อยนะคะ จริงๆแล้วคืออ จะขับขี่ในส่วนของ PCX ขับได้สบายมากกว่านะคะ ก็คือในเรื่องของสัมผัสของเราจะเหยียบได้เต็มเท้ามากกว่านั่นเองนะคะ ทรงตัวได้ง่ายขับได้ง่ายมากกว่า สรุปนะคะในส่วนของสรีระโดยรวมหรือว่า Dimension โดยรวมแล้วเนี่ยของตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะจะดูแบบ body แล้วก็สรีระของเขาเนี่ยจะดูใหญ่กว่าของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง แต่ว่าในเรื่องของความสูงนะคะหรือว่าท่วงท่าในการขับขี่เนี่ย ความสูงจากพื้นหรือว่าความสูงของเบาะเนี่ยของ PCX นะคะจะสูงน้อยกว่าคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งอาจจะทำให้แบบขับขี่ได้ง่ายกว่า ขับขี่ได้สบายกว่านะคะสำหรับคนที่แบบว่า ความสูงไม่มากนักนะคะ อย่างเซลล์พี่นกเองเนี่ยถ้าถามว่าขับขี่อันไหนจะง่ายกว่าบอกเลยว่าจะเป็นในส่วนของตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ มาต่อในเรื่องน้ำหนักของตัวรถกันนะคะ น้ำหนักของตัวรถในส่วนของอตัวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกัน อีกทั้งในแต่ละรุ่นนะคะ ระหว่าง Standard กับ เอ บี เอส เนี่ยของแต่ละรุ่นน้ำหนักก็จะแตกต่างกันด้วย เดี๋ยวขอเริ่มจากในส่วนของ เอ บี เอส เนาะ เพราะว่าเราจอด เอ บี เอส ให้เห็นละทั้งสองคัน ของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ ในรุ่น เอ บี เอส น้ำหนักตัวรถนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโล ส่วนตัว PCX นะคะ น้ำหนักตัวรถของเขาคือตัวเขาใหญ่กว่านะเนาะ น้ำหนักเขาก็จะเยอะกว่า จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลค่ะ มากกว่าถึง สิบสาม กิโลด้วยกันนะคะ อาจจะมีผลในเรื่องของการแบบควบคุมตัวรถ ควบคุม ตัวคลิกอาจจะง่ายกว่า เนื่องจากว่ารถเขามีน้ำหนักตัวที่น้อยกว่า ในส่วนของรุ่น Standard นะคะ รุ่น Standard คลิกหนึ่งร้อยหกสิบ น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิโล น้ำหนักจะน้อยกว่ารุ่น เอ บี เอส นะคะ อยู่ที่ สอง กิโล ในส่วนของ PCX นะคะ PCX ที่เป็นรุ่น Standard น้ำหนักตัวรถนะคะจะอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโล น้ำหนักจะน้อยกว่ารุ่นที่เป็น เอ บี เอส อยู่ สอง กิโลเหมือนกันค่ะ อ่า อันนี้ก็ในเรื่องของน้ำหนัก นอกจากนี้นะคะ เขามีอะไรที่แตกต่างกันอีกบ้าง พี่นกขอไล่จากส่วนหน้าไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตัดในเรื่องของดีไซน์ ตัดในเรื่องของเฟรมออกนะคะ เพราะว่าอันนี้ถ้าไล่ในเรื่องของดีไซน์หรือว่าเฟรมเนี่ย บอกเลยว่าเขาต่างกันทุกจุดจริงๆ อ่ะ พี่นกขอเริ่มจากในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส ด้านล้อหน้านะคะ ของตัวคลิก อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้ระบบเบรกเป็นแบบ เอ บี เอส นะคะ พร้อมกับปั๊มเบรกเป็นของนิชชินนะคะ ให้มาหนึ่งพอร์ตเนาะ ตรงนี้ ส่วนของตัว พี ซี เอ็กซ์ เป็นเบรกแบบ เอ บี เอส เช่นเดียวกันนะคะ นี่ตัวนี้ แต่ว่าให้ในส่วนของตัวปั๊มเบรก เป็นของนิชชินให้มาอยู่ที่สองพอร์ตนะคะ ก็จะให้ในส่วนของปั๊มเบรกที่มากกว่านะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเบรกที่ดีกว่านั่นเองค่ะ ในส่วนของก้านแม็กนะคะ ของรุ่น เอ บี เอส ที่เป็นคลิกจะเป็นสีทองนะคะ ส่วนตัวที่เป็น พี ซี เอ็กซ์ เนาะก็จะเป็นก้านแม็กสีดำ อันนี้ก็ไม่นับเป็นข้อได้เปรียบนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของดีไซน์เท่านั้นเองอ่ะในส่วนของล้อนะคะ ล้อของตัว คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ในส่วนของล้อหน้าเป็นยางแบบ ไอ อาร์ ซี นะคะ ขนาดของล้อเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ นะคะ แบบไม่มียางใน ส่วนของตัว พี ซี เอ็กซ์ นะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงโน้น เป็นยางของมิชลินนะคะ เป็นแบบ City Grip นะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่ ใช้ยางที่เป็นรถสำหรับรถพรีเมียมเลยก็ว่าได้ ขนาดยางนะคะ ก็จะใหญ่กว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ ไม่มียางในเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของอาระบบห้ามล้อหลังนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของล้อหลังกัน เริ่มจากในส่วนของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เช่นเคยนะคะ ในรุ่นที่เป็น เอ บี เอส นะคะ ล้อหลังจะเป็นแบบดิสเบรกให้มานะคะ ตัวนี้เป็นยาง ไอ อาร์ ซี เหมือนกัน ขนาดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นะคะ ขอบเท่ากันกับยางหน้านะคะอ่ะในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ กัน ระบบห้ามล้อหลังนะคะ ในรุ่นที่เป็น เอ บี เอส นะคะ ก็ให้ในส่วนของ อ่าระบบห้ามล้อหลังเป็นแบบดิสเบรกหลังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ขนาดของล้อหลังนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม เป็นยางมิชลิน City Grip เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ โดยสรุปนะคะ ขนาดหน้ายางของตัว พี ซี เอ็กซ์ นะคะ ของเขาจะมีขนาดใหญ่กว่าทั้งในส่วนของล้อหน้าและก็ล้อหลัง ซึ่งช่วยในเรื่องของการทรงตัวที่ดีกว่านะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวที่เป็น ปั๊มเบรกนะคะ ที่ให้มากกว่าคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ คือให้มาทั้งหมดปั๊มเบรกสองตัวด้วยกันนะคะ นี่ก็ให้ดูประกอบการตัดสินใจกันในเรื่องของระบบเบรกค่ะ ในส่วนต่อมานะคะที่มีความแตกต่างกันก็คือในเรื่องของตัว ยู เอส บี Charger ตัวนี้ ของตัวที่เป็นคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้จะเป็น ยู เอส บี Type A นะคะ จะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนของตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ของเขาจะเป็นแบบ Type C นะคะนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันเนาะก็ ของ PCX ก็จะดีกว่า ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ แต่ว่าในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะแสดงฟังก์ชันที่ ครบในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ของตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบ ดิจิตอลเหมือนกันนะคะ ซึ่งดีไซน์ก็จะดูหรูหรากว่าพรีเมียมกว่าตามราคารถนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ เมนูที่แสดง traction control นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอาจจะสะท้อนแสง อันนี้หน้าปัดก็จะโชว์การทำงานของ traction control นะคะ ซึ่งในส่วนของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ให้ เทคโนโลยีที่เป็น traction control มาให้นะคะ หรือ เอช เอส ที ซี ของ Honda ที่เรียกกันว่า Honda Selectable Torque Control เป็นการป้องกันในเรื่องของล้อหมุนฟรีนะคะ เวลาที่เราขับทรงตัวบนถนนที่ลื่น ป้องกันในเรื่องของอาการลดอุบัติเหตุการแฉลบของรถเพิ่มมาจากตัวคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ จุดแตกต่างจุดต่อมาก็คือในเรื่องของ U-Box นะคะ U-Box ของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นี่ตัวนี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สิบแปด ลิตรนะคะ ก็ ขนาดจะเล็กกว่าในส่วนของ U-Box ของตัว PCX แล้วก็ในเรื่องของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะที่ไม่ได้มีระบบ Stop Seat ให้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการใช้ เปิดอาจจะแบบ ระวังนิดนึง อาจจะกระแทกมือหรือว่ากระแทกศีรษะตัวเองได้ แล้วก็ในส่วนของถังน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้ ในส่วนของตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ U-Box ของเขาจะมีขนาดใหญ่มากกว่านะคะนี่ใหญ่มาก อันนี้จะจุได้ถึง สามสิบ ลิตรเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าใส่หมวกกันน็อกแบบ full face หรือแบบเต็มใบนะคะ สามารถใส่ได้ถึง สอง ใบด้วยกัน แล้วก็ข้อดีของตัวเบาะของ PCX นี่คือเป็นอย่างนี้นะคะ สมมติว่าเวลาเราเปิดเนาะเขาจะมีระบบอย่างเงี้ยค่ะ Stop Seat ค้างไว้ให้นะคะ ก็จะไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรลดความเสี่ยงที่แบบเบาะจะร่วงลงมากระแทกนะคะ เวลาที่แบบบางทีเราเปิดแบบไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ก็ช่วย save ในเรื่องของความปลอดภัยของการใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของตัว ถังน้ำมันนะคะของเขาเนี่ยจุดถังน้ำมันของเขาจะอยู่ด้านหน้า ดังนั้นจะสะดวกสบายมากเวลาที่เราใช้งานนะคะ ไม่ต้องลงเวลาเติมน้ำมัน ไม่ต้องลงจากรถเพื่อที่จะมาเปิดใต้เบาะแล้วก็เปิดเติมน้ำมันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมาในส่วนของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ความจุของถังน้ำมันคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตร ส่วนตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ จะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ลิตร จุน้ำมันได้มากกว่าถึง สองจุดหก ลิตรเลยนะคะ ก็สามารถเดินทางได้ไกลขึ้น แล้วก็ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานหรืออัตราการกินน้ำมันของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะคะนี่ ในนี้จะมี Eco Sticker ติดไว้ว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะคะอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ เรามาดู PCX หนึ่งร้อยหกสิบ กันค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองพลังงานของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ หรือการกินน้ำมันนะคะ ใน Eco Sticker ระบุไว้ว่าอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตร นั่นแปลว่า PCX ประหยัดน้ำมันมากกว่าถึง สาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ความจุถังน้ำมันมากกว่า แล้วก็วิ่งได้ไกลกว่า อีกทั้งประหยัดน้ำมันกว่านะคะ ในส่วนของตัว PCX แล้วก็เทคโนโลยีในเรื่องของ Stop Seat ก็ให้มาช่วยให้การใช้งานเราก็ง่ายขึ้น การเติมน้ำมันนะคะ สามารถเติมในขณะที่เรานั่งอยู่บนรถได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ให้มากับรถ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ พูดถึงสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็หลายอันละหลายเรื่องละ เรามาดูสิ่งที่มีความเหมือนกันของตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ว่ามีอะไรที่แบบเหมือนกันบ้าง สิ่งที่เหมือนกันนะคะของ Click หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ มีอะไรบ้าง ก็เซลล์พี่นกขอเริ่มจากในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนเลยนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus นะคะ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ วาล์ว เป็นเทคโนโลยีแบบ low friction นะคะ ก็คือลดแรงเสียดทาน อันนี้บอกเลยว่าแรงสั่งได้ดังใจทั้งสองรุ่นเลย ในเรื่องของรัศมีวงเลี้ยว ทั้งสองรุ่นนี้รัศมีวงเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า อ่า บอกเลยว่ารัศมีวงเลี้ยวแคบมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถซอกแซกได้ทั้งสองรุ่นเลยค่ะ เครื่องยนต์ที่เขาเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน ในเรื่องของอ่าปริมาตรกระบอกสูบก็เลยเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ความกว้างของปริมาตรกระบอกสูบแล้วก็ระยะชักนะคะ ก็เท่ากันอยู่ที่ หกสิบ คูณ ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัดก็เลยเท่ากันอยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง ค่ะ ความแรงเท่ากันบล็อกเดียวกันถอดกันมาเลยนะคะ ทั้งคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ และ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของระบบสตาร์ท ทั้งคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นแบบ smart start นะคะ ก็คือมีในส่วนของรีโมทให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีโมทกัน ทั้งสองตัวนี้นะคะที่วางอยู่ด้วยกันเป็นรีโมทของรุ่น PCX แล้วก็ Click หนึ่งร้อยหกสิบ พรีเมียมไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวระบบสตาร์ท แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะคะ เป็นสัญญาณการขโมยได้ทั้งสองรุ่นเลยค่ะ ไล่มาครบแล้วทั้งในส่วนของสิ่งที่เหมือนและก็สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ วนให้ดูกันอีกสักรอบนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ตัดสินใจเลือกนะคะ บอกเลยว่าในเรื่องของความแรงเนี่ยสองอย่างเนี่ยตัดไปได้เลย มันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน รัศมีวงเลี้ยวก็เท่ากัน จะต่างกันที่ในเรื่องของรูปทรง ดีไซน์นะคะ น้ำหนักตัวรถแล้วก็ dimension รถเท่านั้นอ้ออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของราคาสินค้านั่นเองค่ะ สองตัวนี้นะคะเราจะไม่พูดถึงราคา เพราะว่าแต่ละที่เนี่ย ตั้งราคาจะแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้าน แต่ว่าโดยคร่าวๆนะคะ คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ราคาจะถูกกว่า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ขึ้นถึง สามหมื่น นะคะ แล้วแต่ร้านอย่างที่เซลล์พี่นกบอก ในส่วนของร้านเซลล์พี่นกคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เราขายเท่าราคาเปิดตัวของ Honda ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครจะซื้อนะคะ สามารถ ซื้อในราคาเปิดตัวของ Honda กับเซลล์พี่นกได้เลย ส่วนในตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ราคาทางร้านบวกนะคะ ราคาขึ้นลงตามช่วง ดังนั้นเนี่ย ถ้าสนใจทักมาถามกันก่อนได้นะคะ ว่าโปรโมชั่นในช่วงที่สนใจเนี่ยเท่าไหร่นะคะอ่ะลูกค้าเริ่มมาดูรถละ งั้นเดี๋ยวเซลล์พี่นกต้องขออนุญาตจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ